สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 นะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม FC Online ผมอยู่ในช่วง รีวิว Battle Pass นะครับผมวันนี้นะผมก็จะมาเปิด Battle Pass แบบพรีเมียมแล้วก็ทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ Battle Pass นี้ก็จะอยู่ในเดือนที่ 4 นะครับผมถึงกลางเดือนพฤษภาคมเลยนะครับผมก็ Battle Pass แบบเขาจะทำไม่เป็นต่อเดือนเขาจะได้ทำแบบว่ากลางเดือนนะ ก็จะมีลุ้นรับบวก8นะครับผมอยู่มีถ้าเขาเลือก6ถึง8จะได้2ใบนะแต่ว่าถ้าจะเอาเป็นการันตี8เลยจะได้แค่ใบเดียวนะครับผมนะอันนี้ผมขอ ไม่เกลือ เป็นการันตีเขียวจะเป็น standard นะครับผมเนาะแล้วก็เป็นสีทองก็จะเป็นพรีเมียมนะครับผมเนาะเราก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งซื้อแม่งเลย2อันจบ1ใบเทาครับผม ประมาณ1ใบเทามีทอนโอเคครับผมพอซื้อ Battle Pass เสร็จแล้วนะครับผม หน้าที่ออก นะ หน้าที่ออกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ขอไปเริ่มที่พรีเมียมก่อนแล้วกันนะพรีเมียมก่อนเดี๋ยวขอเคลียร์ช่องตังให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพิ่มขอเคลียร์ตังก่อนนะจะได้รู้ว่า Battle Pass Premium นะถ้าอยากรู้ Standard ก็ลองเอาพรีเมียมไปหาร2ดูแล้วกัน นะครับผมหรือตู้ของผมก็ได้นะครับผมก็สามารถดูได้เหมือนกัน ฝากกดไลค์กดติดตามGangEarthV2ให้ด้วยนะครับ จะถึง 1,000 subscribe แล้วนะช่วยหน่อยแล้วกันนะ ไม่ดังสักทีช่วยดันดันให้ดังหน่อย นะครับผมนะ เดี๋ยวขอเคลียร์การ์ดก่อนนะครับผมนะช่วงนี้ มา และแล้วนะครับผมวินาทีนี้ก็มาถึงนะครับผม Battle Pass แบบพรีเมียมนะครับผมจะได้ ลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับผม ลิเวอร์พูลได้ข่าวว่าแชมป์นะ 2024 ไปครับผม อันนี้ขอเลือกเป็นการันตี8นะ เอาความมั่นใจกลับคืนมาก่อนนะครับผมถ้า6ถึง8ดูทรงและ จะเหมือนกับ Golden Spin เละ นะครับผม Battle Pass แบบพรีเมียมครับ นี่นะผมการ์ดที่การันตี8ก็จะอยู่ตรงนี้นะผมส่วนที่เหลือก็ อื่นๆก็จะมาอยู่หน้านี้นะกว่า หลายรายการเลยนะผมเราไปดูยอดเงินคงเหลือดีกว่าได้เท่าไหร่ ยอดเงินนะครับผมทั้งหมด ตึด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 ผมว่า รอบนี้นะรอบนี้ให้เยอะอยู่นะ1 ล้านล้านเนาะ 600ครับผม 600,000 600 602 ล้านล้านนะครับผม600ไม่ได้พัน ไอ้พันมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ การ Battle Pass จะมีการันตีพวกว่า มี5ถึง8แล้วก็มี6ถึง8นะครับผมแล้วก็มีการันตี8อยู่ใบหนึ่ง นี่คือ Battle Pass นะครับผมแบบพรีเมียมนะครับผมไม่รู้ว่าได้อะไร ผมขอเปิดใบแรกก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใบนี้ เวลาเปิด นะครับผม มันจะมีทริคอยู่นะครับผมการเปิด Battle Pass โดยถ้าเปิดปกติอ่ะมันไม่ค่อยดีเราต้องใช้อะไรเปิดนะครับผม อย่างผมอ่ะผมหาตัวช่วยเลยคืนนี้ คืออะไร นี่นะผมหาตัวช่วยแล้วนะผมก็จะเป็นหิมาลัยนะผมอันนี้ผมก็ เป็นการทดลองใช้นะครับผมไม่รู้ว่าขอบตาผมจะหายดำหรือเปล่านะผมตัวช่วยตัวนี้นะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ ผมก็จะถ่ายให้รู้ว่าผมเริ่มใช้นะครับผม ดูสิตาผมจะดีขึ้นหรือเปล่าไปบางคนแซวตาผมว่าพี่นอนมั่งนะพี่เอาเยอะไปไหม ไม่ใช่ นอน นะ นั่นแหละแค่ตามันดำอ่ะผมแพ้เข้าใจนะไปครับผมเขาว่าเปิดครับผม มา ขอเลี้ยวกูมา แชมป์ โอ้โห ตอเลสครับ บวก6อันนี้การ์ด5ถึง8นะอันนี้คือ Battle Pass นะครับ แบบพรีเมียมนะ โอเคสำหรับคนที่คิดจะเติมก็ดูนะผมเงินก็ได้602 ล้านนะครับผม มาเราจะมาดูนะผมไปครับผมกับการ์ดใบที่2ครับผม เป็นหน้า HG นะผมหรือ Home Go นะนักเตะกลับบ้านนะ ก็ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่106นะครับผมเป็น6ถึง8นะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้8หรือเปล่านะครับผม มา1 2 3ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามแกงเอิร์ธวีทูครับ มาครับผม หน่วงหน่วงแบบนี้ใช่เลยพี่ ไฟใหญ่ไม่มีครับผม เรมาลิกด้วย มากันต่อครับผมกับอีกใบหนึ่งนะครับผมกับการ์ด ใบสุดท้ายใบพระเอกของเราครับผมนะ มันจะคุ้มไม่คุ้มมันอยู่ที่ใบนี้ครับผม Battle Pass สำหรับคนที่จ่ายไป หรือ ไม่ได้จ่ายก็ดูไว้นะครับผมบางคนอาจจะโชคดีก็ได้นะครับผม มาสำหรับคนงบน้อยนะครับผม 1,000 บาทมีทอนนะครับผมสำหรับ Battle Pass Premium ครับ ไปครับผม106การันตี8ซีดานยูเวนตุสมีไฟอะโฮมโกครับผมอังกฤษ แบ็คครับผมโอ้โหใครวะเนี่ย โอ้ย โคครับผม ก็รวมเบ็ดเสร็จนะครับผม ประมาณนี้นะ นี่นักเตะประมาณนี้ ก็มาดูครับผมว่ามีใครบ้างนะผมแบบ พรีเมียมนะครับผม มาดูยอดเงินกันว่าได้เท่าไหร่กันนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตอเลส สูงสุดเลย1 ล้านล้านนะผมบวก6ก็เป็น1,600 ล้านล้านนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครว่าคุ้มก็จัดนะครับผมสำหรับใครไม่คุ้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามGangEarthV2ครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมอีก part หนึ่งก็จะเป็น part standard นะครับผมฝากไปด้วยครับบ๊ายบายครับ